สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ น้ำมีมีด หลวงพ่อเดิมหั่นหมากนะคะให้มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามก็จะเป็นด้ามเข่ากวางนะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามเข่ากวางฝักไม้นะคะ ทุกท่านค่ะรัดด้วยหวายนะคะนะคะ เล็กๆนะคะ สำหรับพกพากระทัดรัดเล็กๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเฉพาะใบมีดก็สองนิ้วกว่าๆเนาะนะคะ เข่ากวางนะคะ ทุกท่านเข่ากวางนะคะเนี่ย รัดด้วยอลูมิเนียมขาปินโตนะคะเนี่ยค่ะมีดยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่ะ สำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังปกปักรักษาแล้วนะคะ ให้ไปไหนมาไหนรอดปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ให้พ้นภัยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้มีดยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านที่ฝังกระตะกรุดตรงนี้ แต่ไม่ใช่มีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะเนี่ยค่ะ แน่นหนามากๆเลยด้ามก็จะเป็นด้ามเข่ากวางสวยงามมากๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดยุบต้นๆนะคะโพครึ่งใบเสมาใบโพนะคะนี่ค่ะลายโบราณเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะสำหรับท่านหญิงท่านชายพกพาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเดินทางใส่กระเป๋าเอ่อสะพาย อ่าหรือว่าเราใส่กระเป๋าสตางค์หรือว่าเป๋าเสื้อก็ได้นะคะ ทุกท่านในเวลาเดินทางนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยเล่มนี้นะคะ สำหรับพกพาไปไหนมาไหนเนาะพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ พุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะ ค่ะเรามารับชมมีดเล่มที่สองเนาะ อันนี้ก็มีดหลวงพ่อเดิมทรงหั่นหมากนะคะ ทุกท่านเลยค่ะด้ามรวมฝักหกนิ้วเฉพาะใบมีดสามนิ้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นทรงหั่นหมากด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใบมีดก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ โพครึ่งใบเสมาใบโพนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะใบมีด สันมีดก็จะสวยงามมากๆเลยหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้มงคลไม้แก่นไม้แข็งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเหล็กเนี่ยก็จะเป็นเหล็กกลั่น กลั่นก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะมวลสารอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ หลวงพ่อเดิมท่านอธิษฐานจิตปลูกเสกทุกเล่มนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนเนาะพกใส่กระเป๋าเดินทางหรือว่าใส่กระเป๋าตะพายกระเป๋าตังนะคะ ทุกท่านค่ะ มารับชมมีดเล่มที่สามนะคะนะคะ อันนี้ก็มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝักเจ็ดนิ้วเฉพาะใบ สี่นิ้วนะคะเฉพาะใบสี่นิ้วค่ะรัดด้วยอลูมิเนียมค่ะปินโตนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ทุกท่านยุบต้นๆนะคะนี่ค่ะ
นะครับไข่ไก่ครับไข่ไก่
นี่ค่ะ
ไข่ไก่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับไข่ไก่เบอร์สี่แผงละร้อยสิบบาทนะครับไข่ไก่ใบโตๆนะครับสดๆจากฟาร์มเลยนะครับยกมือดักกวักมือเรียกกัน้ได้เลยนะครับ
สวยงามมากๆเลย ดูทั้งในนะคะนะคะ นี่ค่ะ อันนี โพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านค่ะโพครึ่งใบอันนี้กระหนกลายกระหนกดอกไม้นะคะนี่ค่ะ ใบก็จะคล้ายๆทรงปลาหมอเหมือนกันนะคะ ทุกท่านให้ทุกท่านได้ดูนะคะนี่ค่ะ ฝังตะกรุดอย่างนี้ไม่ใช่หลวงพ่อลูกนะคะ ทุกท่านหลวงพ่อเดิมนะคะ อันนี้หลวงพ่อเดิมนะคะนี่ค่ะ โพครึ่งใบ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนแน่นหนานะคะ เล่มนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สำหรับท่านหญิงท่านชายเนาะบูชาไปแล้ว พกใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหน หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะมีธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามีบริษัทหรือว่ามีร้านค้าร้านขายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เราพกไปไหนมาไหนติดตัวไว้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ ยังมีคุณไสยยังมี วิญญาณที่เล่ร่อนอยู่นะคะ ทุกท่านถ้าดวงเราตก ถ้าเรามีมีดหลวงพ่อเดิม ติดเป๋าก็ติดตัวไว้นะคะ ท่านจะปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดีมาลายหายไปจากตัวเรานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะป้องกันภัยเนาะไปไหนมาไหน ให้รอดปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ปกปักรักษาทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านอธิษฐานจิตขอพรท่านนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ